เดี๋ยวแอนยืนตรงนี้แอนยืนนี้แอนยืนนี้เออแอนยืนนี้เออยืนนี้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 เออยืนนี้ยืนตรงนี้นะ
ดูเจ๋ง ทำไมคะ อันยัง อืม ยังนี้ด้วย แล้วทำไมอะ
ยืนตรงนี้เลยยืนตรงนี้เลย ยืนไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ยืนไว้เออ
ต้องก่อไว้ด้วยเหรอพี่
กุญแจอยู่ไหนกุญแจอยู่ไหน
มันมีอะไรดี กุญแจอยู่ไหนต้องอยู่ข้างหลังด้วยเหรอ
เอ อ แอนยืนไว้
อ่ะยืนยืนโอเค
ยืนไว้แอนยืนไว้ ไอ้บ้า กุญแจอยู่ไหนฮะ เออแอนยืนไว้แอนยืนไว้
แอนต้องยืนไว้เหรอพี่
เออดูดูข้างหลังไว้ยืนไว้
ต้องดูข้างหลังไว้ด้วยเหรอ
เฮ้ย
มันมัน
ไอ้เชษ
ยาย
รถดี มันก็เหวี่ยงไปแถวเนี้ยมึงนะมันก็แบบไม่มีอะไรอย่างอื่นเนาะข้างหน้าข้างหน้าไม่ข้างๆก็มี
ป้ายเขาเบอร์เขาเขามี คิวซี
อ่า
คิว เอ
อ๋อยังอยู่ที่ Top สิบ Garage ครับและยังอยู่กับผู้บริหารสาวสวยของเราครับคุณมิ้นสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณมิ้นครับวันนี้อีกหนึ่งคัน
ค่ะ
มันคือ
Mitsubishi Triton
อ่าคันนี้มันพิเศษไง
อื ม
คันนี้ก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อ แล้วก็มีชุดแต่งข้างหลัง
เออ
อ่
อ๋อ
ใช่
า
ขึ้นเขาบึ้มบั้มบึ้มบั้มบึ้มบั้มกันนี้
อยากขึ้นเขาอ่ะ หนูอยากขึ้นเขา
เฮ้ย ไปคุณมิ้นเราอย่าไปสนใจมันมากเลย
ค่ะ
มันอาศัยว่ามันยิ่งใหญ่แล้วมันโชว์เออคันนี้สวยนะ
<laughs> ค่ะ
สูงขับเคลื่อนสี่ล้อผมดูรอบคันก่อนที่สีดำมีริ้วรอยบ้างมันก็เป็นริ้วรอยเสน่ห์ผมบอกงี้มันก็เป็นแบบริ้วรอยจริงๆที่เจ้าของเก่าเขาใช้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
มีเรามีแต่ว่าคันนี้ผมชอบชอบทรง ทรงมันน่าขับอ่ะทรงมันดูแมนมากเลยอ่ะ
มันดูแบบว่าสายลุยลุยนิดนึงเป็นออฟโรดแต่ว่าออฟโรดวิ่งแบบ
ออฟโรด
street ก็ได้หลังถนนอืม
อ่า อันนี้ไม่ได้คุยเล่นๆนะ
ค่ะ
ล้อยางนี่ก็ จะจะจะแสนเอานะ
โอ้ ไม่ธรรมดานะคะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมเขายาง แพงนะแพงนะนี่ของดีนะ
ใช่ค่ะ
นี่ของดีนะโชคเป็นไงแอนวิจัยหน่อยกระบะสายของเธอ
ชก อันนี้แอนเตอร์ชอบมากเพราะว่าอันนี้มีกันโคลงด้วย
มีกันโคลง
ใช่มีกันโคลง
กันโคลงมาช่วยอะไร
ช่วยเขาเรียกว่าเวลาที่คุณขับรถหรือเจอถนนลื่นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอ่าทรงตัวด
มันทรงตัวดี ทรงีตัวดีแล้วก็เขาแต่งมาเขาแต่งมาเต็มพิกัดเหมือนกัน
อ่า ใช่ เขาเซ็ตช่วงล่างมาแล้วต้องบอกอย่างนี้
อ่าโช้คเปลี่ยนแล้ว
ชกเป็นแล้วค่ะ
มีกันโคลงโช้คสี่ต้น
อ่าอันนี้แอนเตอร์มองเห็นอยู่แค่ช่วงหลังที่เขาสามารถสับมาเพื่อดึงรถให้เขาเรียกว่า
อ่า
เอาเป็นว่าเขาจัดทรงมาแล้วอะ
อ่า
เออเอางี้ป่ะ
สวยนะครับดำดุรถดำฟิล์มดำดูแมนสุดๆเลยนะครับคันนี้ปีอะไรครับคุณ
ค่ะ ช่วงล่างดี
ปีสิบห้าค่ะ
มิ้น
ปีสิบห้า
สองพันสิบห้า
มือเดียว
นี่
อีกแล้ว
ใช่
ถ้าผมซื้อผมจะเป็นมือที่สอง
มือที่สองถูกต้องค่ะ
อ่า
ว้า
อันนี้แอนเตอร์ชอบมีกล้องหลังด้วย
ว
ใช่ เครื่องเสียงนี่ก็ทำมาแล้ว
สองพันสิบห้า เสียงก็ทำมาแล้ว
อ๋อมีเครื่องเสียงด้วย
มีเสริมซับนิดหน่อย
ค่ะ
มี พี เอ็ม ด้วยสองพันสิบห้าปีนี้ก็รถห้าปี
ใช่ค่ะ
รถห้าปีคันนี้ราคาตั้งไว้เท่าไหร่ครับ
หกเจ็ดแป
หกแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน
แปดพัน
เปิดภายในมาสะอาดสะอ้านนะครับ ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้รถพอยกสูงแบบนี้เบาะเบาะคนนั่งก็คือคู่หน้านั่งกันบ่อยๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันจะเป็นอย่างนี้เพราะมันไม่ได้มันเราไม่ได้หย่อนตัวลง
อืม
แต่เราปีนขึ้น
ใช่ค่ะ
พอเราปีนขึ้นแก้มตูดของเราเนี่ย
มันก็จะถลายอ่า
มันจะไปทางนี้อ่าอันนี้ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยทำไมเบาะเป็นละรถมันสูงเป็นทุกคัน
ค่ะ
อ่าต้องบอกอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่มันต้องโดนอยู่แล้วสำหรับรถสูงนะครับข้างในสวยงามคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ไหม
ใช่ จัดได้ค่ะ
ดอกดอกสวยงามไหมดอก
ดอกก็สวยงามเหมือนกัน
ดอกต่ำเลยเพราะรถ
ใช่
ค่ะ
ปีใหม่ เพราะ
ใช่รถปีใหม่ดันได้
สูงสุดได้กี่ปี
แปดสิบสี่งวด
โอ้โห
เจ็ดปี
สบายเจ็ดปีตกเดือนเท่าไหร่
โอ้โห
ก็หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยต้องดาวไหม
เครดิตดีก็ฟรีดาวน์
อีกแล้ว
อ่า
ใช่
เครดิตฟรีดาว
ใช่
แต่แอบเห็นตอนนี้บอกคุณมิ้นตามตรงสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจคันนี้หลังคามันได้อยู่แล้ว
ทำไมคะ อ่า
เก็บให้ไหม
เก็บให้หมดค่ะ
เก็บให้หมด
ใช่ ขอให้ลูกค้าแจ้งมาว่าตรงไหนอะไรเก็บให้หมด
นี่ผมจะเป็นตัวแทนท่านผู้ชม
ค่ะ
ริ้วรอยมันมีบ้าง
อืม
แต่ผมว่าริ้วรอยต่างๆไม่ต้องเก็บหรอกมัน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 โอเคบางรอยบางรอยมันขัดออกได้
ค่ะ
แต่หลังคาเนี่ยสายสายเนี้ยบสายเนี้ยบ
อ่า
ก็ต้องเก็บกันหน่อยแล้วที่สำคัญแอนรู้ไหมซื้อรถที่นี่
ทำไมคะ
เขาฟรีทุกอย่างนะใช่ไหมอย่างเช่นฟรีอะไรบ้าง
ใช่ จัดโอนภาษีพรบอากรสแตมป์น้ำมันเต็มถัง
โอ้โห ชอบตรงนี้
แล้วเก็บงานให้ด้วย
อบโอโซนให้ก่อนออก
ค่ะ
อ่าฆ่าเชื้อโควิดไปเลย
ใช่ ใช่
อ่า ไม่ต้องกลัว
หมดไปเลยแต่แอน
ลูกค้าอยากได้อะไรขอให้บอก
แต่แอนซื้อไม่ได้
ทำไมคะพี่
ทำไมคะ
พอได้ปั๊บนี่แอนจะอ้าแสบไปหมดโดน
ไม่ใช่แล้วพี่
ฆ่าเชื้อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ร้านฟรีหมดตรงนี้
อ่า
แบ่งเบาภาระของผู้บริโภค
ค่ะ
คนที่จะซื้อไปเราบางเต็นท์นี่เขาไม่เขาเขาไม่ให้นะ
อ่าใช่
ไอ้นู่นก็เก็บไอ้นี่ก็เก็บค่าโอนก็เก็บนู่นนี่นั่นก็เก็บที่นี่เขาให้เลยราคานี้รวมหมด
ใช่ รวมหมดทุกอย่าง
ต้องเข้าใจท่านผู้ชมอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมใครที่เทปไปอ๋อนี่เขารวมให้หมดละ
ค่ะ
แล้วเก็บสีอยากได้อะไรติตรงไหน
บอก
บอกอะไรทำได้เราทำให้
ใช่
อืม
อะไรที่มันแม่ให้เก็บสีทั้งคันอาบน้ำใหม่อันนี้ก็โหดไป
ใช่
ใช่
อันนี้ก็ต้องบอกกันตามตรง
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างมันต้องมีกำไรกำไร
ใช่ค่ะ
ค้าขายต้องมี
ใช่ค่ะ
มีมากมีน้อยก็แล้วว่ากันไปแต่ท่านท่านอยู่ได้เต็นท์ก็ต้องอยู่ได้เหมือนกัน
เราก็อยู่ได้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมนี่สวยงาม
ชอบคันนี้แอนเตอร์ชอบ
ด้านในข้างในใหม่กิฟเลยอ่ะ
เป็นเกียร์ออโต้ด้วย
สบายผู้หญิงก็ขับได้
ขับได้ใช่
ขับรถเก่งๆอย่างเธอสองคนนี่สบายเลยปึ้งผิว
สบายค่ะ
อันเนี้ยมันดีนะ มันเป็นขับเคลื่อนแบบว่าขับเคลื่อนสี่ล้อมันก็สามารถปรับได้
สี่ล้อ
เวลาขับเข้ากรุงเทพก็ไม่ต้องห่วงใคร ถ้า
ใช่
อืม
มันเกียร์ออโต้พี่ไม่ต้องมานั่งเหยียบคลัตช์อยู่
อืม
อ่า และอีกอย่างก็เป็นสายแบบว่าเขาเรียกว่าจะเข้าป่าก็ได้เลย ออโต้ก็เข้าป่าได้
อืม
อ่า
อืม
นี่เดี๋ยวเราไปดูภายใน แอนน่ะขอตินิดนึงได้ไหม
อะไร
ได้ค่ะ
ทำซะดีเชียโอ้ปิดเนี้ยบมาก
มันก็ไม่น่าลุย
โอ้ไม่น่าเลยแต่แต่
เป็น diamond cut เลยนะเป็น diamond cut เลยเขาแต่งโชว์
ว่า อ่าใช่คืออย่าง ใช
ใช่
่
ไม่ใช่ไม่ใช่สายลุยจริงไม่ใช่สายลุยจริง
ค่ะ แต่ถ้าถามว่าจะลุยจริงๆลุยได้ไหมลุยได้เออ
นะครับ อืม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  สวยงามสวยงามเดี๋ยวผมเดินวนดู
ชอบ
ด้านหลังอีกทีเป็นไรแอนอยากขย่มเยอะลูก
ก็อยากรู้ไงพี่คือเวลาพี่เคยมาแบบว่าแอนเหมือนคนโรคจิตพอเห็นแบบว่าพอเห็นรถกระบะชอบไปแบบว่าดูอยากรู้ว่าช่วงล่างเขาขย่มดีไหมอะไรอย่างงี้เออโรคจิตหนูเป็นคนโรคจิต
เอ อ มีกล้องถอยหลังด้วย
อ่ามีกล้องหลัง
อ่ามีกล้องหลัง
ทำไมพี่ไม่ดูข้างล่างอ่ะ
ก้มไม่ได้หลังไม่ดี
โอ้โหหลังไม่ดีเบื่อหนูต้องก้มเหรอ
ใช่ก้ม
อ่ะเดี๋ยวให้ดูกันโคลงนิดนึงอันนี้เขามีกันโคลงด้วยนี่เออมีกันโคลงมีนี่เขา
ท่านผู้ชมชอบอ่ะ
set set ช่วงล่างมาให้เรียบร้อยแล้วคุณไม่ต้องกลัวคุณขับได้เลย
บางทีก็อยากถีบนะคุณมิ้นบางทีเราก้มๆก็อยากยันเข้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ช่วงล่างดี <laughs> โอ้ยโหดร้ายอ่ะ
เฮ้ยรถสวยครับทั้งหมดสวยหมดเลยขอราคาอีกทีเพื่อความเร้าใจ
ค่ะ
หกแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน
ที่เหลือฟรีหมดแล้วนะครับถ้าท่านจัดไฟแนนซ์ผ่านขึ้นอยู่กับเครดิตของท่านจะเต็มถ้า
ฟรีทุกอย่าง ใช่
ค่ะ
เครดิตท่านไม่ดีก็อาจจะมีเพิ่มเติมดาวหน่อยนึงแต่ที่นี่ดันทุกเคส
อืม
ใช่
ค่ะ
ดันทุกกรณีดันสูงสุดให้เต็มที่
ใช่ค่ะ
อยากให้ท่านได้ขับรถดีๆมีอะไรบอกกันตรงๆ
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดนะครับผมเน้นย้ำตรงนี้ถ้าท่านซื้อไปรถเคยจมน้ำเคยชน
ค่ะ อืม
สวมซากสวมทะเบียน
ใช่ไหม สวมซากสวมทะเบียนเอามา จ่ายตังค์ทันที
ใช่ค่ะ
ขอชี้จุดเกิดเหตุให้ดูกันหน่อยว่าชัดเจนไม่มีอิดออด
อ่า ค่ะ
ค่ะ
เอาเงินคืนไปหรือจะเปลี่ยนคันใหม่ในราคาที่ใกล้เคียงกันก็ว่ากันมา
ได้
อืม
คุยกันง่ายๆแมนๆ
ชอบอ่ะ
สบายๆไม่ซื้อได้ไงที่นี่
อืม การันตีไปเลยเป็นอันซื้อเลยถ้าถ้าคุณชอบแล้วคุณมาซื้อเลย
ซื้อเลยใช่ไหม
ถ้าถ้ามันเจอขนาดนั้นแล้วพี่เขารับเปลี่ยนอ่ะกลัวทำไม
ใช่
เออ
สบายๆเพราะนั้น
ใช่
ใช่
มามาที่นี่ได้แต่รถคุณภาพไปเพื่อเป็นการเสียเวลาขออนุญาตขึ้นไปเหมือนเดิม
ใช่
ได้เลย
โอเค
อะไรบอกดีผมบอกดีนะอะไรตีผมตีนะ
ค่ะ ได้เลย
ผมมีนะ
มี
ได้ค่ะ
มี
ลองได้
มีทั้งกล้องหลังมีทั้งเซ็นเซอร์
ใช่เดี๋ยวอ่ะยืนตรงนี้อ่ะยืนนี้อ่ะยืนนี้เอออ่ะยืนนี้เออยืนนี้อ่ะยืนนี้ยืนนี้ยืนนี้เออยืนนี้ยืนตรงนี้นะ
คือเจ๋ง ทำไมคะ อันยัง ยัง ยังนี้ด้วย แล้วทำไมอ่ะ
ยืนตรงนี้เรายืนตรงนี้เลย ยืนไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ยืนไว้เอ้ย
ต้องก่อไว้ด้วยเหรอพี่
กุญแจอยู่ไหนกุญแจอยู่ไหน
มันมีอะไรดี กุญแจอยู่ไหน
เอ้
ต้องอยู่ข้างหลังด้วยเหรอ
ย แอนยืนไว้
เอายืนยืนโอเค
ยืนไว้แอนยืนไว้ ไอ้บ้า กุญแจอยู่ไหนฮะ เออแอนยืนไว้แอนยืนไว้
อ่ะต้องยืนไว้เหรอพี่
เออดูดูข้างหลังไว้ยืนไว้
ต้องดูข้างหลังไว้ด้วยเหรอ
เฮ้ย
มันมัน
ไอ้เชษ
ไง
รถดี
โอ้โหตายแล้ว
ปิดก่อน ไป
เป็นไงเป็นไง
คิดได้ไงวะเนี่ย
คนคม
แอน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 
ค่ะ
แอน ที่เดิมที่เดิม
ที่เดิม
ดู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 เสียงท่อหน่อยมีควันขาวไหมเทอร์โบพังเปล่า ฟังเสียงท่อหน่อยฟังเสียงท่อหน่อยไปยืนที่เดิม
ฟังเสียงท่อต้องยืนที่เดิมด้วย
ไปยืนเออไปดูดูมีควันขาวเปล่ามีควันขาวอะไรเปล่า
ฟังเสียงท่อด้วยเหรอ พี่หนูต้องก้มดูเสียงท่อไหมเนี่ย
มีควัน
พี่ท่ออยู่ไหนวะ
ที่เดิมที่เดิมมีควันขาวอะไรเปล่าดูควันขาวที่มีควันขาวเปล่า
มาดิมาดิที่เดิมนี่ไง
ไม่มีควันขาวนะไม่มีควันอะไรนะ
เค
สตาร์ทไม่มีควันอะไรออกเลยนะ โอเคโอเคโอเคแอนขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ ไฮ
คุณทำเพี้ยอะไรอยู่
ไฮ เช็คขึ้นดิ
อ่า
เป็นไงเป็นคนขาวไหม
มีใครข่าวว่าแอน รถ
อ๋อเมื่อกี้พี่ดูคือดูดูนี่อยู่
ดูควัน
จ้า
แล้วพี่พี่ไล่พี่ไล่หนูไปหลังรถคือพี่จะดูอ๋อ
ไม่ดูควันขาว ให้แอนดูควันขาวว่าเทอร์โบเทอร์โบพังไหมเพราะรถดีเซลนี่มันแรง
อ๋อ ก็พี่ก็ให้หนูก้มอย่างเดียวนี่เขาบอกว่าช่วงล่างดีหนูขอเช็คก่อน
โอ้โห ไม่ต้องเช็คเลย
ถึงเวลาดึงเบล
มาแล้วตาลเตอร์ดึง belt บ้างแล้ว ไหนไหนไหนพี่พี่คาด belt ดีไหมคะ
มึงทำอะไรนะ
พี่พี่โก้คะขออนุญาตคาด
จะทำอะไรจะทำอะไร
คาด belt ดีไหมคะ
จะดึง belt เหมือนเมื่อกี้ได้เลย
อ่าได้นะ
บอกสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเถียงอะไรเถียงอะไรโอ้โหรัดรัดสามจุดได้รับจุดเดียว
จะได้ดึง
เมื่อกี้แค่พี่ดึง belt หนูอย่างเดียวเลย
นี่ขึ้นมานั่งกันใน
อ่าค่ะ
รถคันนี้วิ่ง หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด กิโล
ค่ะ
รถห้าปีวิ่งเท่านี้เฉลี่ยเฮ้ยผมว่าตรงปี
อืม อืม
รถคันนี้เขาใช้งานจริงมนุษย์ทั่วไปใช้รถหนึ่งปี สามหมื่น กิโล
ค่ะ
คันนี้ห้าปี ห้า สามสิบห้าแสนห้าตรงเป๊ะเลย
อ่า
คือเขาเอาไปใช้จริงๆใช้แบบปกติไม่ถือว่าใช้เยอะเครื่องเสียงมีจอเขาเรียกว่าจอ
ค่ะ
Android
ค่ะ
จอเป็นไร
เปล่าเปล่าจับจับระบบจับระบบ
อ๋อมีจอ
Android อ๋อ
Android เครื่องเสียงชุดใหญ่
มีแอมด้วย
มี preamp เรียบร้อยนะครับแต่เปิดให้ท่านไม่ได้เพราะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เพลง
ค่ะ
ทวิตตงทวิตเตอร์พร้อมเครื่องเสียงเพราะแน่นอน เออผ้าหลังคาสวยปุ่มสวยพวงมาลัยสวยพวงมาลัยไม่เงามากแสดงว่าขับรถรักษาดีมีปุ่มปรับระบบขับเคลื่อนเอ่อให้เป็นขับสองกับสี่ได้สบายเป็นไรแอน เอาไปเล่นบ้านปะ ก็ปิดเนี่ยเนี่ยเออ นี่ขับให้ดูเลยปะ
เออ นี่ขับสอง
อืม
อ่านี่สามารถสามารถกดแบบว่าจะขับแบบขับสี่ขับสองอ่าขับรถได้
อืม ดีมากแอนดีมากเออดีมากแอนเออดี
ใช่ไหมคะ
อะไรอะไรเป็นอะไรนะ
ยังไงคะพี่ยังไง มีแต่อ๋อมองหน้า
กระจกปรับยาก
อ๋อก็จะปรับยาก
อ๋อกระจกปรับยาก
ต้องต้องอ้อนวอนไปถึงมิตซูประเทศไทยนะ
อ่า
อ๋อทำไมคะกระจกมันยังไง
กระจก พอพอปรับปั๊บพอพอได้ตำแหน่งปั๊บมันทำจอยมันหล่นอีกละ
อืม เป็นห่วงพี่โก้
ไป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 
ไปค่ะไป โอ้ยอันนี้ออโต้ขับง่ายอีกแล้ว
เพื่อนนะเพื่อนนะ
ค่ะ
แม่งยาว ไม่หานะ
<laughs> หนูก็ไม่หานะ นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเออเวลาใส่เกียร์ถอยก็จะ
อ่าใช่
อ๋อไอ้ยมีเก็บมีกล้องมี
เอามีกล้องไม่ใช่
กล้องถอยหลังเหรอ
ไม่รู้เลยอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ใส่พี่ใส่เกียร์ใส่ถอยกันสิใส่เกียร์ก่อน
อ่ะเราเราใส่กล้อง อ๋อเหรอ
นะเห็นไหม
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
รุ่นนี้มีกล้องด้วยเหรอ
มีมีมีกล้องมีกล้องเห็นไหมเป็นกล้องหลังนี่
อ๋
อ๋อ
นี่
อ
คือไม่ได้มีแค่กล้องมีเซ็นเซอร์ด้วยอ่ามันมีเซ็นเซอร์แบบว่า
อ๋อ มีกล้องมีกล้อง
ใช่
ใช่ใช่มีกล้องใช่กล้องเลยล่ะมีกล้อง
อ้าว อ้าวเหรอ
ดีตรงนี้มีกล้องดีดีดี
แล้วทำไมพี่ดูดูเหมือนพี่รู้กันแล้วอะ
ไม่รู้ไม่รู้เลย
ไม่รู้
ไม่รู้เขาติดเพิ่มมามั้ง
เอาเหรอ
ไม่รู้เมื่อกี้เข้ามาดูฟังเสียงท่อ
ก็ปกติเฮ้ยมีกล้องพี่ก็จะต้องรีวิวแล้วแล้วนี่คือเออมีกล้องอ๋ออ๋อมีกล้อง
ไม่ เออ
อ๋อ
อ๋อดีนะถือว่ารถเดี๋ยวนี้มีกล้อง
เออ
ใช่แล้วมีกล้องดีดี
มองหลังรถกระบะ
โอเคก็คือมองเห็นง่าย
ไอเย็นๆนะไอเย็นๆนะ
อืม ใจเย็น
กูร้อนท่านผู้ชมก็ทนเสียงลมเข้าไปหน่อยมึงอย่าเรื่องเยอะคนดูอะ เสียงลมเข้าครับฟังเสียงพี่โก้พี่แอนไม่รู้เรื่องมึงก็ทนทนไปแอนดึงได้เรื่อยๆลูก
ค่ะ
ได้ลม ดึงไปเอ
เออ
เกี่ยวต้องพอดี
อดึงไป
เออ
เลย
ไม่ขอบแม่งบาดขอบหัวนมไปเลย
ไหนไหนไหนพี่ไปหน่อยอื
เออ
ม
มามาแอนมามามา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้มาขับข้างหน้า
อ๋อให้มาขับพี่โก้ขับแล้วเป็นไงบ้าง position
อ๋อ พี่ก็ขับไปไง
เฮ้ยดีดีดี ผมชอบนะรถขับเดี๋ยวนี้รถรถสูงๆแบบนี้มัน
เฮ้ยพี่พี่พี่
มันตรงรุ่นอ่ะ
อื้อหือ เฮ้ยพี่เฮ้ยพี่พี่ ลอง test ลอง test
จริงๆมันก็พ้นนะ
ทำไมอ่ะ
แต่กูไม่กล้าไป
จะเสียว
พอไม่พ้นก็เสียวกันชนเอาผ่า
เออ
ที่เยอะแยะก็ไม่จอดต้องมาจอดกันตรงหัวมุม
แต่รถใหญ่ดีนะสูงดีนะมันทัศนวิสัยดีนะ
อ่ะ
จริงจริงจริงรถดีรถดี วิ่งติดแอนดึงเรื่อยๆแล้วไม่มีปัญหาแล้ว
ดูหนังให้ด้วยนี่จอยดอยอ่ะ
เออ หุยมันคมมากเลยอะภาพชัด เมื่อกี้นะ หุยนี่พี่พี่ พี่มัน
กำแพง
เป็นไง
โอ้โหแอนนี่เสียวเว้ย
กำแพง
เป็นไง
พี่เสียวก็หนูเอง
วิ่งดีว่ะ
เออเป็นไง
ล้อโตยังวิ่งดีเลย
ค่ะ
เฮ้ยเขาใช้ได้
เกาะเกาะมันจะเกาะถนน
ไม่มีเลยนะช่วงล่างดีมากแบบไม่มีกอแกกเลยรถห้าปีแสดงว่าเจ้าของเก่ารักรถมาก
พี่ขับไปแล้วพี่หักซ้ายหักขวาได้เลยเพราะอันนี้มันมีกันโคลงดี
เนี่ย แล้วไม่ติดซุ้มด้วยนะ
อ่า
ธรรมดาอย่างนี้ต้องติดซุ้มนะ
ใช่
เวลาเลี้ยวสุดต้องมีแบบฟืดบังโคลนนะเขายังไม่มีนะ
ค่ะ แล้วที่สำคัญคันนี้ขึ้นง่ายด้วยเพราะว่าเขามีบันไดให้ด้วย
ใช่เขามีบันไดเหยียบให้ด้วย
ขึ้นง่ายลงง่าย
ถูกต้องขึ้นง่ายลงง่าย
พี่ชอบขึ้นหรือพี่ชอบลง
พี่ชอบอยู่เฉยๆ
ปวดคอ
ชอบอยู่เฉยๆแล้วก็นอนไปเรื่อยๆได้ลม
อื ม
ข้างหลังเป็นไงนั่งนั่งเป็นไงบ้าง
โอ้โคตรสบายเลย
เป็นไงบ้างพี่ ดีอ่ะกว้างขวาง
ดี
เออมันกว้าง
สบาย
นี่ไงไอ้เหี้ย
อือหือ
เนี่ยเต้นเองเขาได้ไหม <laughs> มึงเนี่ย
บางครั้งเนี่ยเราก็ต้องแบบว่ามี
เฮ้ยแต่ข้างหลังมันดูกว้างมากเลยนะไม่ใช่
กว้าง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 
กว้าง พี่ใช่นั่งสบายปะ
สบายเลยสบายมาก
เนี่ยยังนั่งได้อีกคนหนึ่งนะทำเป็นเล่นไป
ใช่อืม
เออกว้างดีชอบ
ดีดี ดี
พี่ไม่เล่นอะไรแล้วใช่ไหมอืมไอ้ข้างหน้านี่ก็อืม
อืม ซีดซาซีดซาจังเลย เลยเลย
ใช่มา
ได้ลมได้ลม อยากขับออกไปข้างนอกแล้วกัน
อยากปีนอยากปีนป่าย
เออ
ออกสูงสูงแล้วก็อยากปีนฟุตบงฟุตบาทไงก็ไม่รู้ท่านผู้ชมครับ
อ่ะดู
อ่าดูคันนี้สวยงามผ้าหลังคาสวยคันนี้ถ้าท่านหา
เขา
Mitsubishi
อืม
Triton ขับสี่
ค่ะอันนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ด้วย
อ่าอันนี้ผมขออนุญาตไม่ไม่ปรับอันนี้ให้ท่านดูนะครับเพราะว่าหนึ่งผมไม่รู้วิธีการปรับ
ค่ะ การใช้
เพราะว่าเดี๋ยวไปปรับผิดแล้วเดี๋ยวมันจะชิบหายไววอด
อืม
จริงๆมันก็ไม่น่ามีอะไรยากหรอกมันมันก็น่าจะเป็นเกียร์ว่างก่อนมั้ง
ใช่ อ่าแล้วก็ปรับโหมดแล้วก็นี่มันจะขึ้นอ่าก็ต้องรอมันสักแป๊บหนึ่ง
เออนี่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  ขึ้นละขึ้นละ อ่ารอให้มันครับให้มันค้างใช่ไหมหรืออะไร
อ่า ค่ะใช่ อ่ะ เดี๋ยวก่อนอ่ะพี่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 เปลี่ยนพี่เปลี่ยนเกียร์ก่อนอ่าโอเคดี อ่ะโอเคอย่างเงี้ย
อ่ะ เนี่ยไปขับสี่แล้ว
ใช่อ่ะแล้ว
นี่เป็น four high
ค่ะแล้วพี่ก็ใส่เกียร์ว่างเหมือนเดิม
อ่า ไอเกียร์ว่างเป็น four low นี่เป็นหนักๆ
อ่ะ four low นี่ก็แค่กดแล้วก็ใช้แล้วก็เนี่ยค่ะ
อ่า อันนี้เป็น four low
ง่าย นะเป็น four low ละ
traction ก็จะปิด
ใช่
อ่า
อันนี้ใช้งานได้ปกติเลยนะถ้าดูแบบนี้ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ใส่เกียร์ดี อ่าอันนี้จะกระตุกกระตุกหน่อยเพราะว่ามันเป็น
ค่ะ
four low แล้ว
four low ค่ะ
คือเร่งเนี่ยมันจะอืดๆหน่อยเห็นไหมเห็นไหมเพราะอัตราทดเฟืองท้ายมันจะเปลี่ยนไป
ใช่ใช่ก็จะเออเออนะ ค่ะ
ไว้ลุย
เอาไว้ลุยไว้ลุยไว้ลุย
ไว้ลุยไว้ลุยอ่ะแล้วก็กลับมา
กลับมา
ที่เดิมเป็น
ก็กดนี่ใส่เกียร์ก่อนเอาว่า
อ่าใช่แล้วก็กดลงไป
ปรับเนี่ยปรับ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 เออ
อืมพี่กูเอาทุกเม็ดเหมือนกัน
ไหนๆก็ไหนๆแล้วแอนเล่นไปให้สุดเลยไปสุดทางเลยไอ้
<laughs> อันนี้ใช้งานได้
ก็ฝากอีกทีนะ
อ่า
เป็นไร
มือน้องก็หอมนี้กันเลย
<laughs>
ฝากกันด้วยสำหรับ Mitsubishi Triton นะครับใครหามิตซูขับสี่ยกสูงเกียร์ออโต้สีดำทะมึนเหมาะกับสุภาพบุรุษที่เป็นชายฉกรรจ์อย่างพวกเราขับแล้วก็ดุดันขับไปไหนเที่ยวที่ไหนก็ไปได้กระบะเดี๋ยวนี้เหมือนรถเก๋งละข้างในมีระบบ
ค่ะ ค่ะ
entertainment การควบคุมเหมือนนั่งรถเก๋งความนิ่มนวลนี่พูดถึงสบาย
อืม
เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเรื่องโช้คอัพการทำแหนบมันเหมือนรถเก๋งได้เลยนะ
ใช่ค่ะ
นิ่มนวลมากแต่โอเคอาจจะนิ่มนวลไม่เท่ารถเก๋งแต่ก็ถือว่าสบายและท่านไปไหนก็ได้ในประเทศไทยขับรถแบบนี้ท่านไปชลบุรีท่านไปหัวหินท่านไปได้เลยหลุมเหลิมท่านลูดได้ยาวๆถูกไหมท่านขนของได้ด้วยซื้อทุลงทุเรียนแล้วก็วางไว้ข้างหลังได้
อ่าใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็สบายๆรถคันนี้ผมกล้าพูดตรงนี้ว่าไม่ใช่รถของโฟร์แมนเป็นรถของคนปกติที่เขาใช้
ค่ะ
ไม่ใช่รถของช่างหรือพวกก่อสร้างนะครับมันไม่ได้โทรมเลยข้างในสวยงามมาก
ใช่ข้างในสวย
ใช่ข้างในสวยงามจริง
คอนโซลสวยค่ะ body ค่อนข้างที่สวยมากเลย
ถูกต้องเพราะ
แทบจะไม่ช้ำเลยเท่าที่แอนดู
ถูกเพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับกับราคาที่ทาง Top สิบ Garage เปิดไปเราจะจริงๆจากราคานี้ไม่มีค่าอะไรเพิ่มเติมแล้ว
ค่ะ
ทุกค่าฟรีหมด
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจขึ้นตามด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ท่านมาดูด้วยตัวของท่านเองแต่ก่อนท่านจะมาท่านโทรก่อนนะแอนเนาะ
ใช่ค่ะ
ว่ารถคันนี้ยังอยู่ไหมถ้ารถคันนี้ยังอยู่ท่านรีบเข้ามาจับจองแต่มั่นใจว่าถ้า
ใช่
ถ้าท่านช้านิดเดียวมันอาจจะไม่อยู่รอท่านเพราะคันนี้ผมกับแอนเตอร์กล้าพูดกันตรงนี้ว่าคันนี้สวยจริงๆ
สวยมาก
หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบสอง กิโล กับรถสภาพแบบนี้ราคาแบบนี้ขายคุณภาพจริงๆ ติดต่อกันมาได้ที่ Top สิบ Garage นะครับ